ก็สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ เราจะเข้าสู่กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ จากชั่วโมงที่ผ่านมาเราคุยกันในเรื่องของ เรื่องของอะไร ค่าสมบูรณ์ และก็จำนวนตรงข้ามนะครับ วันนี้เราจะเอาค่าสมบูรณ์ตรงนั้น มาใช้ในกิจกรรมต่อไปนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ เปิดไปที่กิจกรรมเอกสารแนะแนวทาง ใช่ไหม สองจุดห้าจุดหนึ่ง ชื่อกิจกรรมว่า เส้นจำนวนชวนสนุกห้า มันจะสนุกจริงหรือเปล่าไม่รู้อ่า อ่าให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ได้ศึกษา ในการทำกิจกรรม ครูให้เวลา สักสองนาทีอ่าลงมือปฏิบัติ อ่านพร้อมกันให้นักเรียนทำอะไร
ให้นักเรียนแสดงการบวกจำนวนเต็มโดยใช้ลูกศรแสดงการบวกบนเส้นจำนวนที่กำหนดให้
โอเค ให้เวลาทำสัก สามนาที ลงมือปฏิบัติในแต่ละกลุ่มและจะให้นำเสนอ ครูจะมีตัวอย่างให้ดูด้านบน ข้างล่าง เราจะต้องทำคล้ายกับตัวอย่าง อย่างนี้นะครับคือเอกสารแนะแนวทาง ดูตัวอย่างด้านบน แต่ละกลุ่มครับช่วยกันครับแต่ละกลุ่มขอดูหน่อย ขณะนี้อยู่ในเอกสารแนวทางที่ สองจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ อืม อ่าตัวอย่างตัวอย่างครูทำให้ดูเป็นสองบวกสาม สองเป็นตัวตั้งใช่ไหมสองก็จะจากศูนย์วิ่งไปหาสองปั๊บเลยโค้งไปหาสองปั๊บเพราะสองตัวตั้ง หลังจากนั้นเราก็จะบวกไปทีละ สามก็ หนึ่ง สอง สามไปแบบนี้นะฮะมันก็จะมีค่าผลสุดท้ายแล้วลูกศรต้องไปตรงรูปเลขห้าพอดีใช่ไหม ใช่ไหมฮะอันนั้นก็คล้ายกันนะคล้ายกันเลย หนึ่งตัวตั้งจะต้องเฟิร์สเลยจากศูนย์วิ่งไปหาจุดนั้นเลยเป็นตัวตั้งหลังจากนั้นก็ค่อยเอาตัวมาบวกไล่ไปทีละ ช่วง โอเคนะ ได้ยัง ได้ยังครับ ได้ยัง สองบวกสาม สองบวกสามบนเส้นจำนวนบวกยังไง เราต้องมาดูก่อนว่าสองเป็นจำนวนเต็มอะไร สองเป็นจำนวนเต็มบวก
บวก
และลูกศรจะต้องเคลื่อนที่ไปทางด้านไหนจำนวนเต็มบวก
ด้านขวา
ด้านขวานะครับทางด้านขวา ของศูนย์เป็นระยะทางกี่กี่หน่วย
สองหน่วย
เพราะว่า สองหน่วย ออกมาอย่างไงอย่างนี้เพื่อเลยนะ โอเคนะอย่างนี้เลย เพื่อเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวตั้ง ต่อไป เขาบวกด้วยสามใช่ไหม เขาบวกด้วยด้วยสาม สามเป็นจำนวนเต็มอะไร
จำนวนเต็มบวก
บวก ลูกศรต้องวิ่งทางด้านไหน
ขวา
ด้านขวาอีกเออ เป็นระยะทางกี่กี่หน่วย
สาม
สามหน่วยโดยต่อจากสองไปนะครับก็จะเทศต่อจากสองไปขณะนี้เขาเดินทาง เหมือนเหมือนกับการเดินก้าวนี่การเดินนี่ก้าวไปสองก้าวยืนรอแล้วแล้วจะก้าวอีกสามก้าวก็หนึ่งสองสามไปที่ทางเดียวกันก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสัก ห้าเก้าพอดีอันนี้ก็คล้ายกันนะคล้ายกันเราเห็นว่า จะต้องไปทางนั้นสามหน่วย มาเลยครับ มาแล้วหนึ่งหน่วยไปแล้ว หน่วยที่สองไปแล้ว หน่วยที่สาม สุดท้ายแล้วอยู่ตรงจำนวนไหนพอดี
ห้า
ห้า อยู่ตรงห้าพอดีดังนั้นสองบวกสามจึงมีค่าเท่ากับห้าอย่างนี้นะฮะโอเคนะ อ่า
จำนวนเต็ม
เต็มบวกกับเต็มลบอ้าวยุ่งเลยงานนี้ เดิมทีเราถนัดว่า สามบวกสองเท่ากับห้าเพราะเรียนมาตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งปัจประถมตอบได้ง่ายมีประสบการณ์มาเก้าปี แต่วันนี้ เป็นประสบการณ์ใหม่ ที่เพิ่งรู้จักคำว่าจำนวนเต็มลบมาเกี่ยวข้อง ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราจะอาศัยเส้นจำนวนมาเป็น สื่อในการที่จะบวก นะครับ อ่า อ่าดู ให้นักเรียน แสดงการบวกจำนวนเต็มโดยใช้ลูกศรแสดงการบวกบนเส้นจำนวนที่กำหนดให้อันนี้ก็สั่งให้ทำอย่างนี้ นะครับ เป็นการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ เมื่อกี้สามบวกสองเท่ากับห้าต่อไปนี้สมมติว่าครูถามว่าไอ้ลบสามบวกลบสองเท่ากับเท่าไหร่ ไม่รู้ ถ้าไม่รู้ติดตามชมตอนต่อไปนี้ อ่าดู ให้ดูกิจกรรม เพราะเป็นเอกสารแนะแนวทาง ดูไอ้ลบสองบวกกับไอ้ลบสามเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบห้าไม่รู้ว่าทำยังไงลองดูดิ สามไหมลบสองวิ่งมาแล้วครับมาแล้วปุ๊บแล้วต่อด้วยลบสาม โดยต่อจากลบสองไปนะครับ ไปสามหน่วยใช่ไหม ลูกศรก็จะวิ่งทางด้าน
ซ้าย
ซ้าย สามหน่วย หน่วยที่หนึ่งมาแล้ว หน่วยที่สอง มาแล้ว หน่วยที่สาม มาแล้วอยู่ตรงจุดไหนพอดี อยู่ตรงจำนวนลบห้าพอดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ลบสองบวกลบสามเท่ากับลบห้าเพราะเหตุผลนี้เอง โอเคนะเพราะมันลบด้วยกันจะวิ่งทางด้านเดียวกันทั้งหมดโดยตัวต่อเนื่องกันอ่ะโอเค อ่ะนั่งลง อ่ะต่อไปเป็น ลบสี่บวกกับลบสอง โดยใช้เส้นจำนวนเหมือนเดิมมาเลยครับเส้นจำนวนมาแล้วของพวกเราก็มีแล้ว เราไม่ให้เรามาวิเคราะห์ก่อน จากเส้นจำนวนจะเห็นว่า ลบสี่เป็นจำนวนเต็ม ลบโอเคครับ ลูกศรจะเคลื่อนที่ของลบสี่ไปทางด้าน ซ้าย ไปในทางกี่หน่วย สี่หน่วยโอเค เอาไปลบสอง เป็นจำนวนเต็มลบอีกนะครับ ลูกศรจะเคลื่อนที่ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของลบสองไปทางด้าน ซ้าย มาเลยครับระยะทางกี่หน่วยลูก สองหน่วย ให้มันมาทีนี้ โดยต่อจากลบสี่นะ อ่าเริ่มมาหนึ่งหน่วยปุ๊บมาแล้ว สองหน่วยที่สองมาแล้วครบยัง ครบสองหน่วยยัง ครบแล้ว ปลายลูกศรตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนพอดี อยู่ตรงลบหกพอดีนะครับดังนั้นไอ้ลบสี่บวกลบสองจึงกลายเป็นลบหก โอเคนะ มีใครสงสัยไหมครับ ไม่มีไม่มีปรบมือเพื่อนหน่อย กิจกรรมนี้ ผ่าน อันนี้คือ ลบกับลบลูกศรก็วิ่งไปทางที่ทางเดียวกันโดยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะคล้ายกับบวกบวกก็วิ่งทางด้านขวาแล้วก็ต่อทางด้านขวาอีกไป อันนี้คือบวกกับบวกอันนี้คือลบกับลบก็คือวิ่งลบเสร็จก็จะต่อทางด้านลบอีกนะครับ แต่สิ่งที่จะทำต่อไปนี้ จะเป็นการ ไปซ้ายและไปขวากลับไปกลับมาแล้ว เพราะจะเป็นการบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็ม ลบซึ่งอยู่ในกิจกรรม ที่ ยังเป็นเอกสารแนะแนวทางอยู่นะครับอยู่ในหน้าสิบแปดนะครับ อ่ะ ดู ห้าบวกด้วยลบสาม ห้าบวกด้วยลบสาม อ่าเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ เป็นการบวก จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ ฟังกันดีนะ กรณีที่ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวบวกเป็นจำนวนเต็มลบอันนี้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นตัวตั้งจะเป็นจำนวนเต็มบวกส่วนตัวบวกจะเป็นจำนวนเต็มลบ แบบนี้ ลูกศรเราจะวิ่งทางด้าน ซ้ายก็มีขวาก็มีใช่ไหมอ่าเราจะเริ่มต้น ดูตัวอย่าง ห้าบวกด้วยลบสาม มาเลยครับ อ่ะตัวอย่างมีนะ ดูตัวอย่างนี้ ห้าเป็นจำนวนเต็ม บวกครับห้าเป็นจำนวนเต็มบวก ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของห้าไปทางด้านไหนของศูนย์ ดังๆหน่อยไม่ได้ยินด้านไหน ด้านขวาครับ ได้ทางกี่หน่วยลูก ห้าหน่วยนะครับ ต่อไป มาดูที่ลบสามกัน ลบสามเป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มลบ นะครับลบสามเป็นจำนวนเต็มลบ ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของลบสาม ไปทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวาของศูนย์ ซ้ายหรือว่าขวา ซ้ายนะครับซ้าย เป็นระยะทางกี่หน่วยครับ สามหน่วย โดยต่อจากห้าไปนะครับมีต่อจากห้าไปนะครับ อ่ะดูว่ามันจะไปยังไง เห็นไหมห้ามาแล้วไปแล้วครับย้อนแล้วครับ ด้านซ้ายหนึ่งแล้ว สองแล้วใช่ไหม แล้วก็ ครบสามหรือยัง ครบสามแล้ว ลูกศรตัวสุดท้ายอยู่ตรงจำนวนไหนพอดี อยู่ตรงสองพอดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นดังนั้นห้าบวกด้วยลบสามตอบเท่าไหร่ สอง มาเลยครับ ห้าบวกด้วยลบสาม เท่ากับสองมาแล้วนะครับ เป็นความรู้ใหม่พวกเรานะลูกนะ อ่า อ่าอันนี้เป็นเอกสารแนะแนวทางต่อไปเราก็นักเรียนลองทำดู นะฮะ อ่าครูถามว่าสี่เป็นจำนวนเต็ม บวกครับ เอ่อลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของสี่ไปทางด้าน ขวาครับมาเลยครับเป็นระยะทางกี่หน่วย สี่หน่วยโอเคครับ ได้ดังนี้ปุ๊บน่าไปแล้วครับด้านขวาสี่หน่วยไปเรียบร้อยอ่าต่อไปสองลบสองอ่า ลบสองเป็นจำนวนเต็ม ลบ ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของลบสองไปทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา ด้านซ้ายครับ ได้ทางกี่หน่วยลูก สองหน่วยนะฮะโดยต่อจาก โดยต่อจากสี่นะฮะ ดังนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ อยู่ตรงไหนพอดี สุดท้ายแล้วอยู่ตรงจำนวนสองพอดีใช่ไหมเพราะฉะนั้น สี่บวกด้วยลบสองจึงมีค่าเท่ากับสองครับ และก็สรุปได้ดังนี้ โอเคนะ โอเค ทุกกลุ่มเป็นไงครับถูกต้องไหม ถูกต้องปรบมือให้กับอุปกรณ์หน่อย โอเคครับอ่า การบวกจำนวนเต็มอะไร เต็มบวกกับเต็ม ลบคล้ายกับอันเมื่อกี้ แต่ความต่างอยู่ตรงไหน ความต่างของกิจกรรมหน้ายี่สิบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่ว่า เลขที่ห้าช่วยบอกครูที อยู่ตรงที่ว่า อยู่ไหน กิจกรรมในหน้าที่ยี่สิบกับหน้าที่สิบเก้าต่างกันตรงไหน โอเคตัวตั้งเป็นจำนวนลบและตัวบวกเป็นจำนวนเต็ม บวกครับอ่ะโอเคนั่งลง อ่ะดู เห็นไหมการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบกรณีที่ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวบวกเป็นจำนวนเต็มบวก ดูว่า เส้นจำนวนมันจะ หมุนอะไรยังไงจะวิ่งอะไรยังไงนะครับ อันนี้ช่วยกัน อ่ามาแล้ว ลบห้าบวกด้วยสาม ลบห้าบวกด้วยสาม เรามาวิเคราะห์ร่วมกัน เป็นเอกสารแนะแนวทางศึกษาไปพร้อมกันทำเรียบร้อยแล้วนะ อ่าดูทีนี้เรามาสรุปร่วมกันว่า เริ่มวิเคราะห์ที่ลบห้าลบห้าเป็นจำนวนเต็ม ลบครับ อ่าลูกศรก็จะเคลื่อนที่ ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของลบห้าไปทางด้าน ซ้าย ของศูนย์ครับเป็นระยะทางกี่หน่วยครับ ลบห้ากี่หน่วยครับ ห้าหน่วย นะฮะ ต่อไปไปดูที่ลบสามซึ่งผลจะเกิดอย่างนี้ครับมานะครับเห็นไหม ดูนี้ดูนะครับลูกศร วิ่งแบบนี้เลยปุ๊บจากศูนย์ถึงลบห้าเลย ไปทางด้านซ้าย ต่อไป มันจะเอาสามไปบวกเข้าสามเป็นจำนวนเต็ม บวกครับ นะลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของสามไปทางด้าน
ขวาของศูนย์
ด้านขวาของศูนย์ นะครับระยะทางกี่หน่วย สามหน่วยโดยต่อจากลบห้าไปนะครับ
สารินีแสงงามมสามทับสามผู้ปกครองเรียกประชาสัมพันธ์เวลานะครับ
ดังนี้เห็นไหมเมื่อมาถึงลบลบห้าเสร็จแล้วมันก็จะย้อนกลับไปเพราะว่ามัน
สารินีแสงงามสามทับสาม ผู้ปกครองเรียกประชาสัมพันธ์เวลานะครับ
จำนวนเต็มบวก ไปครับหนึ่งหนึ่งหน่วยไปแล้ว สองหน่วยไปแล้ว และสามหน่วยซึ่งเป็นหน่วยสุดท้าย ปลายลูกศรไปอยู่ตรงกับ ลบสองพอดี นะฮะคำตอบของข้อนี้คือ จึงสรุปว่า ลบห้าบวกกับสามมีค่าเท่ากับ ลบสองครับ โอเคนะ ต่อไป ไปดูเอกสารข้างล่าง กลุ่มไหนยังไม่นำเสนอเลยกลุ่มไหนครับ อ่ากลุ่มนี้ อ่ากลุ่มนี้ อ่ะ ดูเลยลูกลบสี่บวกกับสอง ดูเส้นจำนวนอาวิเคราะห์ร่วมกันให้กลุ่มนี้วิเคราะห์พวกเราฟังตาม อ่าถามว่าลบสี่ เป็นจำนวนเต็มอะไรครับ โอเคเป็นจำนวนเต็มลบ ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของลบสี่ไปทางด้าน ซ้าย นะครับเป็นทางกี่หน่วยลูกสี่หน่วย ดังนี้เลยนะครับฟบเลยนะไปแล้วด้านซ้ายจากศูนย์ถึงลบสี่ทันที ต่อไปเรามาวิเคราะห์สองกันสองเป็นจำนวนเต็ม บวก นะครับลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ของสองไปทางด้าน ขวาเป็นทิศทางกี่หน่วยครับ สองหน่วยต่อจากไหนลูก ต่อจากลบสี่โอเคเยี่ยมมากนะครับดังนี้นะครับมันก็จะวนกลับมาปุ๊บด้านขวา มาแล้วหนึ่ง มาแล้ว สองหมดครบพอดีใช่ไหม ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ลบสอง ดังนั้นจึงสรุปว่า ไอ้ลบสี่บวกกับ สองมีค่าเป็น ลบสอง จาก กิจกรรมสี่กิจกรรมขอโทษทีหนึ่งกิจกรรมแต่มีอยู่สี่เรื่องเรื่องที่หนึ่งคือบวกกับบวก วิ่งทางด้านเดียวกันทั้งหมดบวกบวกวิ่งทางเดียวกันคือวิ่งขวาทั้งหมด ถ้าจะเป็นบวก หลังจากนั้น กิจกรรมที่สองลบลบ ลูกศรก็จะวิ่งทางด้านซ้ายตลอด ถ้าจะติดลบ ส่วน กิจกรรม เรื่องที่สามคือระหว่างบวกกับลบ โดยให้จำนวนเต็มบวกเป็นตัวตั้งจำนวนเต็มลบเป็นตัวบวก ลูกศรก็จะวิ่งทางด้านขวาก่อน แล้วก็จะวิ่งทางด้านซ้าย ตำแหน่งสุดท้ายตรงไหนก็คือตรงนั้นคือคำตอบ และ อันสุดท้ายก็คือ เราจะให้เต็มลบเป็นตัวตั้ง ลูกศรก็จะวิ่งทางด้านซ้ายก่อนนะทางทางด้านซ้ายก่อน แล้วก็จะ เอาจำนวนเต็มบวกไปบวกเข้า ลูกศรก็จะวิ่งกลับข้างกันแค่นี้เอง อันนี้คือการบวก จำนวนเต็มโดยเส้นจำนวน มีหลักการเท่านี้ โอเค พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ถ้าเข้าใจครูมีกิจกรรมที่จะให้พวกเราฝึกให้เกิดทักษะ คือกิจกรรม ในหน้า ยี่สิบเอ็ด เอกสาร ฝึกหัดที่ สองจุดห้าจุดหนึ่ง ให้นักเรียนทำ ทำ และก็ ทำเป็นการบ้าน เพราะวันนี้เวลาหมดพอดี นะครับ ทำเป็นการบ้าน โดยโยงเส้น โยงลูกศรตามที่สิ่งที่ครูกำหนดนะครับ ปรากฏว่า ผลสุดท้ายวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ และมีใครสงสัยอะไร มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแสดงว่าบอกได้สองอย่าง หนึ่งเข้าใจ สองไม่รู้เรื่อง เราเลือกตรงไหน
เข้าใจครับ
โอเค เลือกเข้าใจ ก็ต้อง วันนี้ต้องขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนนะครับ นะครับ ก็เอาเป็นว่า ให้ไปฝึก ทำแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้เป็นการบ้าน นะครับ ก็ขอบใจเลยครับ โชคดีทุกคนครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ครับโอเคพวกเราก็จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อย